สวัสดีครับพบกับผมช่างหยัดนะครับช่างหยัดศรีสะเกษเดี๋ยววันนี้เรามา ดูวิธีการใส่เม็ดเรียงเม็ดสกูปปี้กันนะครับสกูปปี้พวก รถออโต้รถ Honda นะครับ ส่วนรุ่นอื่นๆเดี๋ยวจะเอามาให้เพื่อนๆได้ดูอีกอีกอีกคลิปต่อไป มาดูกันเลยครับวันนี้สกูปปี้ตัวใหม่นะครับสกูปปี้ใหม่ล่าสุด อันนี้ขับ twelve ครับ ก็ตัวใหม่ล่าสุดปัจจุบันเนี่ยแหละครับโฉมปัจจุบัน การเรียงเม็ดนะครับ เม็ดมันจะมันจะมีด้านที่เป็นเหล็กแล้วก็ด้านที่เป็น แบบนี้นะครับเป็นพลาสติก อันนี้เป็นเม็ดแท้เดิมนะครับ เม็ดแท้เดิม เรียงเม็ดเราก็ดูเห็นไหมครับนี่ชามเลยนะ อ่าเราก็เรียงแบบนี้นะครับ ให้หันตัวฝั่งนี้ไปด้านหลังนะครับ ไปด้านหลังรถ นึกภาพออกถ้ามันอยู่ด้านนี้ก็ให้หันตัวนี้ไปด้านหลังรถนะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้ครับหันหันพลาสติก ไปด้านหลังรถนะครับอันนี้ก็คือเรียงแท้เดิมจากศูนย์จะเรียงแบบนี้ ถ้าฝั่งนี้แบบนี้ไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะ ต้องแบบนี้นะครับ นี่ครับ เรียงไปครับให้มันครบหกเม็ดนะครับ นี่ครับแค่นี้ครับ แล้วก็ใส่หลังเต่าเข้าไปครับ แค่นี้ครับเสร็จแล้วครับไม่มีอะไรครับแล้วก็ประกอบเข้าไป ก็ใส่บูทครับ แล้วก็ประกอบเข้าไปครับ ไม่มีอะไรครับส่วน ฝั่งนี้จะ ทำเป็นม้าข้อเหวี่ยงหรือตรงข้อเหวี่ยงหรืออะไรก็แล้วแต่สูตรของช่างนะครับส่วนถ้าเป็นรถเดิมๆก็ใส่ไปเลยครับไม่จำเป็น ไม่มีผลเรื่องแรงม้าอะไรไม่มีครับ ก็ ส่วนตัวผมก็จะใส่ให้มันตรงกับ มาร์กเดิมที่ เราถอดออกมานะครับแค่นั้นเอง ไม่มีอะไรครับก็ทริคดีๆสำหรับน้องๆมือใหม่ที่เริ่มทำรถนะครับก็ เอาไว้เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆก็สำหรับวันนี้ ก็ ขอบคุณมากๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ช่างหยัดขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ